ดาวพระราหูเนี่ยนะครับเป็นดาวที่มีความดีนะมีความโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภนะฮะมีความโดดเด่นในเรื่องของการพลิกผันชะตาชีวิตของแต่ละบุคคลนะครับ ทีนี้นะครับดวงแต่ละบุคคลเนี่ยจะพลิกผันไปในทางที่ดี ราหูก็จะให้โชคใช่ไหมให้ความง่ายให้ความฟลุกนะครับให้อะไรที่เวลาเราทำอะไรที่มันแตกต่างแล้วก็จะให้คุณนะถ้าจะให้ในแง่ลบเนี่ยก็ให้ในแง่ที่ว่าลุ่มหลงหลอกลวงนะครับมัวเมาเห็นผิดเป็นชอบนี่ครับก็คือทางด้านของดาวพระราหูซึ่งในแต่ละลัคนานะครับใครจะโดนอะไรไปบ้างนะครับติดตามรับชมรับฟังกันในคลิปครับ
สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกุมภ์ครับ ต้องขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับที่ทางด้านของดาวพระราหูโคจรกลับมาทับลัคเรือนชะตาของลัคนาราศีกุมภ์ ซึ่ง ทางด้านของดาวพระราหูเนี่ยนะครับ เป็นดวงดาวที่เมื่อโคจรไปถึงใครแล้วนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างนะครับในเรือนชะตาในชีวิตเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะ ในส่วนของราศีกุมภ์นะเป็นหลักๆเลย เพราะว่าทางด้านของดาวพระราหูเนี่ย เมื่อโคจรมาทับลัคนะทางด้านของชาวลัคนาราศีกุมภ์แล้วเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีใช่ไหมในส่วนที่1ได้ตำแหน่งเป็นปกิณกะโชคเห็นไหมแค่ชื่อมันก็มีความมงคลในสองภาคส่วนแล้วนะครับ ทีนี้ดาวพระราหูเองเนี่ยนะครับ เป็นดาวที่เป็นทั้งบาปเคราะห์ด้วยนะแสดงว่าต้องให้โทษนะในดวงชะตาในบางช่วงจังหวะของชะตาชีวิตที่ดาวพระราหูนั้นโคจรมาทับลัคเรือนชะตาด้วยนะแต่ข้อดีๆนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นปกิณกะโชคเป็นทางด้านเกษตราธิบดีนั่นแสดงว่าจะให้คุณนะฮะต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์มากกว่าให้โทษนะฮะแบบดีมากๆเลยนะเรียกได้ว่าชาวลัคนาราศีกุมภ์ ผู้ใดคนใดก็ตามแต่เนี่ยนะครับ เคยแบบตั้งตัวไม่ได้นะเคยรู้สึกนะเหมือนแบบไม่ค่อยมีกำลังนะรู้สึกว่าจะต้องที่ผ่านมานะเป็นหนี้เป็นสิน นะไปยืมคนนู้นคนนี้มาอย่างเงี้ยนะครับหาเงินใช้จ่ายตึงๆเงินใช้จ่ายไม่พอนะอารมณ์แบบนี้นะฮะดวงดาวพอพระราหูโคจรมาทับลัคเรือนชะตาแล้วเนี่ยนะ ปัญหาหลายๆอย่างนะครับ มันจะเริ่มหมดไปนะฮะเรียกว่าดาวกลับเข้าเรือนนะฮะดวงชะตาของกลุ่มเองก็จะค่อยๆฟื้นขึ้นนะครับดีขึ้นนะมีกำลังมากขึ้นนะฮะมีความคิดที่หาช่องทางแปลกๆนะมีโอกาสทองมีโอกาสดีๆอย่างนี้นะครับ มาให้กับเรือนชะตาในหลายๆช่วงนะครับของจังหวะชีวิตที่ดาวพระราหูนั้นโคจรมาทับลักเรือนชะตานะเพราะดังนั้นนะครับการที่ดาวราหูมาทับลักแบบนี้นะครับชาวกุมจะสามารถตั้งตัวได้นะจะมีความเจริญเกิดขึ้นได้นะฮะมีหน้าที่การงานมีอะไรดีๆหลายๆอย่างนะครับเกิดขึ้นได้นะดังนั้นเนี่ยนะ พอดาวพระราหูมาทับลักนะดาวเป็นดวงดาวของการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม ดาวพอการเปลี่ยนแปลงมันมาเกิดขึ้นแล้วถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ย นะมันจะทำให้เหมือนแบบ ไม่มีอะไรดีๆนะเกิดขึ้นมาในชะตาชีวิตนะเช่นว่าสายงานนะที่ทำอยู่แล้วก็ลองมองโอกาสมันมีช่องทางอื่นๆไหมมีช่องทางใหม่ๆไหมเห็นนะครับที่จะสามารถลงไปลุยได้นะเช่นว่าเคยติดต่อบริษัทค้าขายกับประเทศหนึ่งพอดาวพระราหูมาทับรักเราก็เปลี่ยนแปลงแล้วนะไปเปลี่ยนแปลงไปกับคู่ค้านะคู่ใหม่เป็นสัญญากับประเทศใหม่ๆแบบนี้นะครับมันก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแหละนะอันนี้มันก็จะเป็นเรื่องใหญ่นิดหนึ่งแต่ทีนี้นะเอาเรื่องเบาๆก่อนนะที่เป็นทริคนะที่จะเป็นเคล็ดลับให้กับลัคนาราศีกุมนะหลักๆเลยเนี่ยก็คือว่า เปลี่ยนแปลงนะตัวเองเปลี่ยนแปลงทัศนคติตัวเองนะที่ทัศนคตินะ ในส่วนที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาเรียกว่าแหวกแนวไปเลยนะทำอะไรที่แตกต่างไปเลยทำอะไรที่แบบประหลาดไปเลยนะแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันแบบนี้นะครับแต่ต้องเป็นในสิ่งที่ตัวราศีกุมนะฮะหรือว่าลัคนาราศีกุมเนี่ยสามารถทำได้นะเมื่อทำการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างแบบนี้นะครับ คิดแปลกคิดแหวกแล้วนะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นดีนะในอนาคตข้างหน้าพระราหูเนี่ยโคจรมาทับลักษณ์เรือนชะตานะครับเรียกว่าปีครึ่งปีครึ่งเต็มๆเดินดีไม่มีหยุดนะแต่มันจะมีช่วงเสียนะเนี่ยประมาณสัก สองช่วงนะฮะซึ่งอย่างช่วงแรกๆเนี่ยไม่เสียหรอกช่วงแรกๆที่ดาวพระราหูโคจรเข้ามาทับลักษณ์เนี่ยนะครับมีแต่เรื่องดีๆนะเกิดขึ้นในชะตาชีวิตที่อีกส่วนหนึ่งนะ เช่นว่า เปลี่ยนแปลงปฏิวัตินะหมายถึงปฏิวัติตัวเองนะครับในเรื่องของ ทำทรงผมใหม่นะเปลี่ยนแปลงทำทรงผมใหม่ส่วนใหญ่จะเป็นกับตัวเองเนี่ยเคยแบบ ทำผมเรียบร้อยนะดำสนิทมาตลอดเวลานะก็อาจจะเติม สีสันนะครับที่ชาวราศีกุมเนี่ยนะให้ชอบให้ถูกโฉลกกับใบหน้าแบบนี้นะครับ เพิ่มเติมเข้าไปใช่ไหมย้อมผมใหม่นะใครเคยปล่อยผมให้แบบว่ามีออกแนวแบบขาวๆนะไฮไลท์ขาวทั้งหัวนะผมงอกเนี่ยนะ ก็ย้อมใหม่ให้มันกลับมาโด่งดำนะให้เข้ากับใบหน้าของตัวเองนะแต่เน้นเป็นสีสีมากกว่านะเช่นถ้าไม่อยากแรงมากนะน้ำตาลทองนะอะไรประมาณเนี่ยนะให้มันกลืนๆไปนะก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงนะจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเป็นเคล็ดอะเป็นเคล็ดง่ายๆเบาๆเลยนะทำตัวเองให้สดใส บางครั้งนะชาวราศีกุมที่ผ่านมา บางที <coughs> ชอบใส่เสื้อทางนะใส่เสื้อลายสก๊อตอย่างเงี้ยนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่นะจากดำๆขาวๆดำๆเนี่ยนะให้มันมีความสดใสนะโดยเฉพาะช่วงแรกๆนะในส่วนของเดือนพฤษภาคมนะเพราะดาวพระราหูท่านย้ายก่อนเลยในส่วนของวันที่5พฤษภาคมนะประมาณ 10 โมงกว่าๆนะครับแต่ว่า ในบางครั้งเนี่ยนะโปรแกรมมันก็บอกมานะเวลาแต่ละโปรแกรมไม่เท่ากันนะอย่างที่ผมใช้เนี่ยก็ประมาณสัก 10 โมง 1 นาทีนะของวันที่5พฤษภาคมนะพระราหูนะทำการย้ายเรือนมาอยู่ในทับลักษณ์เรือนชะตาให้กับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ดังนั้นวันนั้นนะสิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลเกิดขึ้นนะพระราหูมาไม่จำเป็นต้องไปไหว้พระราหูอย่างเดียวนะ เราตื่นเช้ามานะตักบาตรทำบุญนะฮะชวนคนที่บ้านนะไปทำบุญก็ได้วันอื่นหลังจากวันที่พระราหูทับมาแล้วก็ได้นะ คล้อยหลังมาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ยังได้นี่นะครับแต่ช่วงแรกๆนะสัปดาห์แรกเนี่ยนะ ไปตักบาตรทำบุญนะไปเติมทำบุญสังฆทานนะครับสังฆทานก็คือทำแบบไม่ตั้งใจอ่ะหมายถึงว่าไม่ได้เจาะจงว่าเป็นพระรูปใดองค์ใดก็ได้นะหรือเวลาจะเป็นเคสง่ายๆถ้าไม่อยากไปทำสังฆทานจะตักบาตรนะก็ไม่ต้องจงใจไงว่าจะเป็นพระรูปไหนเดินผ่านมาแล้วก็ตักนะตักบาตรเพิ่มเติมนะเพิ่มบุญนะครับให้กับเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีกุมนะฮะพอตักบาตรทำบุญเสร็จนะอยากจะปล่อยนกอยากจะปล่อยปลานะ ปล่อยที่แบบว่านกเขาจะปลอดภัยหรือว่าปลาจะปลอดภัยอย่างเงี้ยนะไม่ถูกจับกลับมาใหม่นะครับในแหล่งน้ำก็ได้ที่แบบว่าปลาอาศัยอยู่ได้นะก็ไปปล่อยปลาเนี่ยนะครับก็เป็นการเติมบุญนะเพื่อให้ชีวิตนะของชาวราศีกุมนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีโดยการเติมบุญเติมกุศลนะใครไม่เคยสวดมนต์ภาวนาก็เปลี่ยนมาเป็นสวดมนต์ภาวนานี่อย่างนี้นะครับใครไม่เคยปฏิบัติธรรมเลย ก็เปลี่ยนมาทำเพิ่มเติมนะบางคนแอบเถียงนะแล้วถ้าปฏิบัติอยู่แล้วจะต้องหยุดปฏิบัติไหมไม่ต้องนะก็เช่นว่ามีบทอื่นๆนะบทสวดมนต์อื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะเสริมเติมนะให้กับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมพอมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะฮะเลยที่ต้องเริ่มจากตัวเองก่อนแล้วหลายๆอย่างมันก็จะเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีทั้งสิ้นนะให้กับราศีกุมดาวพระราหูเนี่ยนะครับ เวลาโคจรนะไปในหลายๆช่องทางในหลายๆช่องของชีวิตเนี่ยนะก็มีความหมายที่แตกต่างกันไปนะแต่เมื่อไหร่เนี่ยนะครับที่เขาโคจรมาอยู่ในเรือนของราศีกุมนะเขาเรียกว่าจะนำพาโชคลาภ กลับเข้ามาให้กับ ตัวลัคนาราศีกุมนะโชคลาภเป็นโชคทั้งทางด้านการเงินนะโชคดีมีโอกาสจากแบบคนอื่นให้โอกาสตัวเราเองเกิดขึ้นนะ ใครเคยเก็บตัวเงียบนะราหูเนี่ยเป็นตัวเปิดตัวใช่ไหมเป็นตัวอยู่กับคนเยอะๆเป็นตัวอยู่กับความวุ่นวายหลายๆอย่างนะครับอยู่กับความบันเทิงอยู่กับความสนุกสีสันอย่างนี้ไงนะครับ จึงเป็นเหตุให้ว่าราศีกุมจะมีความสุขเพิ่มมากขึ้นมีรอยยิ้มเพิ่มมากขึ้นนะแต่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะ เพราะฉะนั้นการที่ดาวพระราหูเนี่ยโคจรเข้ามาทับลัคน์มันจะเริ่มดีตั้งแต่แรกๆเลยนะทีนี้ไอ้คำว่าดีเนี่ยนะมันไม่ได้ดี 100% เต็มให้กับทุกๆคนอยู่แล้วนะเพราะบางคนเนี่ย ตัวราศีกุมเองนะครับมีดาวพระราหูโคจรมาจากตำแหน่งเสียนะของเรือนชะตานะก็จะให้โทษนะการให้โทษนี่คือให้โทษเรื่องอะไรให้โทษเกี่ยวกับ มีโรคภัยไข้เจ็บ อย่างนี้นะครับ ระมัดระวังมีคนมาหลอกลวงนะดังนั้นการที่ดาวพระราหูโคจรมาทับลัคนะฮะเวลาจะทำธุรกิจอะไรเนี่ยนะข้อดีคือว่า มันมีลูกฟลุกใช่ไหมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างสูงนะอะไรที่ยากๆกลุ่มจะทำได้ง่ายๆแต่ในความง่ายในโอกาสที่มันมีเข้ามาเนี่ยนะ มันมีความหลอกลวงนะกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาของชาวกุมด้วยนะดังนั้นเนี่ยจะต้องอาศัยองค์ประกอบของ ดาวพระเคราะห์องค์อื่นๆนะที่จะโคจรเข้ามาช่วยทำให้ชาวราศีกุมนะครับมีโอกาสเปิดมีโอกาสดวงดีนะเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะดาวอะไรรู้ไหมนะมาทั้งสองดวงเลยนะทั้งดาวพระเสาร์ทั้งดาวพระพฤหัสนะครับก็เดี๋ยวจะ แยกนะว่าพระฤหัสท่านย้ายมาแล้วเนี่ยนะดีเรื่องอะไรให้กับชาวกุมอีกนะครับแต่โดยภาพหลักโดยรวมนะของชาวลัคนาราศีกุมแล้ว แค่พระราหูองค์เดียวเนี่ยนะครับที่โคจรเข้ามาทับลักนะในมุมมองของผมเนี่ยนะผมมองว่าดีกว่าหลายๆลัคนาเป็นอย่างมากนะครับในปี 2568 นี้นะเหมือนคนอื่นเขาเกิดวิกฤตเรามีโอกาสอ่ะแล้วเราก็คว้าโอกาสดีๆนะครับกลับเข้ามาให้กับชะตาชีวิตของชาวกุมได้นะเพราะนั้นเตรียมตัวยิ้มรับนะเตรียมตัวทำบุญทำสังฆทานนะไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหลายๆที่นะเพื่อเสริมความเป็นมงคลให้กับชะตาชีวิตของตัวเราเองด้วยนั่นเองครับ
ขอบารมีพระรัตนตรัยเทพเจ้าแห่งความโชคดีอวยพรให้กับทุกๆลัคนาประสบโชคใหญ่ประสบความร่ำรวยใหญ่ชีวิตพลิกไปในทางร่ำรวยเป็นเศรษฐีตลอดทั้งปี 2568 นี้ครับ